สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มีอยู่ในเกม Eternal Strife นะฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่อยู่ในค่าย X7 เกมนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ย ถ้าทุกเกมเลยนะที่อยู่ในค่าย X7 เกมเนี่ยมันจะเป็นเกมของทางจีน แต่ว่ามันก็จะมีระบบแปลภาษาให้เรา แต่มันก็จะแปลภาษาไม่ค่อย เสถียรสักเท่าไหร่นะแต่ก็พอเราพอจะเดาออกได้ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวแฟนตาซีนะฮะ เป็นแอคชั่น MMORPG นะ เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย ตอนนี้ที่ผมสู้กับ monster อยู่เนี่ย มันจะเป็น แนวใช้ท่วงท่าในการโจมตีที่ไม่ใช่แบบว่าที่ไม่ใช่แบบใช้เวทมนต์ใช้ skill แบบอลังการอ่ะ ใครที่ชอบเกมที่แบบโอ๊ยไอพวกเกมที่เล่นๆมามันเอฟเฟกต์เยอะ แบบว่าแสบตรงแสบตาอะไรเงี้ยลองมาเป็นเกมนี้ได้ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะ ผมเล่นมาสนุกนะสำหรับเล่นมาโดยที่ไม่คิดอะไรเป็นสายฟรีเลย เนี่ย ก็ตอนนี้ผมเลเวล37เลเวลค่อนข้างที่จะขึ้นยากนะแล้วแต่ว่าเล่นสนุกนะ ระบบในเกมเนี่ยเหมือนจะเอาหลาย ๆ เกมมารวมๆกันนะ จะมีระบบสัตว์เลี้ยงที่เหมือนพวก Night Crow เหมือนพวกLineage 2อะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงที่มันมี สัตว์เลี้ยงเห็นไหม สัตว์เลี้ยงก็จะมีระดับเห็นไหมถ้าเราสุ่มสัตว์เลี้ยงระดับ สูงๆได้ ค่า status เราก็จะเพิ่มขึ้นนี่เราสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้อัปเกรดเข้าไป อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเห็นไหมค่า status เราก็จะเพิ่มขึ้นได้จากสัตว์เลี้ยง สามารถเอาสัตว์เลี้ยงลงมาต่อสู้ช่วยเราได้ด้วยนะฮะ นี่ผมมีช่องเพิ่มก็เอาตัวนี้ลงมาสู้เพิ่ม เราสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้ ถ้าเราเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้ด้วยการจากเปิดกาชานะ ถ้าเราเปิดกาชาแล้วได้ตัวซ้ำๆสามารถเอามันมาอัพเป็นดาว นี่คล้ายๆ Seven Knights ป่ะ เหมือนเอาตัวซ้ำอ่ะมาเพิ่มดาวให้มันนี่ เพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 BP เลยนะ <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้น่าจะ มีเยอะเลย เพราะว่ามันระดับต่ำเราเพิ่มให้มันเลย นี่จะได้สักกี่ดาวกัน เพิ่มเข้าไป โอ้โหดาวเยอะแน่นอนหมดแล้วหมดแล้วฮะ ก็ ส่วนระบบการตีบวกไอเทมอะไรพวกนี้นะ เหมือนกับว่าจะเอาเกมมิว ไปรวม เอาระบบของเกมมิวมา แล้วก็จะมีระบบล่าบอส มีระบบเซตเหมือนของเกมไฟซาก้าเหมือนเอาหลาย ๆ เกมมารวมกันน่ะ ซึ่ง ผมมองว่า ดี เพราะว่ามันเอาจุดเด่นของแต่ละเกมรวมกันเนี่ย อย่างเช่นการตีบวกอาวุธก็จะง่าย ๆ แค่เรา มีหินตัวนี้ที่เขาใช้ในการตีบวกอาวุธ แล้วเราก็กดเสริมพลังจากยี่บวก29ก็จะกลายเป็น 30 31 32 3ไปเรื่อย ๆ ได้นะครับผม ซึ่ง เกมแนวนี้เนี่ยก็น่าจะ เป็น pay to win อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เราสามารถย้าย option จากไอเทมที่เรามี สมมุติว่าผมมีหมวกอันนี้ ผมมี critical ตรงนี้ ผมสามารถย้ายมาใส่ อันนี้ได้ เห็นไหม แล้วก็จะมีระบบล่าบอสนะฮะ นี่ระบบล่าบอส นี่ครับผม ระบบล่าบอสเหมือนมิวเลย เราสามารถ เพิ่มได้ไหม เพิ่มจำนวนล่าบอส ผมเพิ่มเลยล่าบอส ผมจะล่าบอสมาเยอะๆเลย แล้วผมจะเอาไอเทมมารวม status ให้คุณผู้ชมดูฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปล่าบอสกัน นะครับผม ก็ตอนแรกเนี่ยผมมาเล่นเกมนี้แล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนมันเอาจุดเด่นของหลาย ๆ เกมมารวมกัน ซึ่งรู้สึกแปลกใหม่ดีนะ แล้วก็ระบบเกมค่อนข้างที่จะดี แต่ติดตรงที่มันเป็นเซิร์ฟจีนเนี่ยแหละ แล้วมันแค่หน่วง อาจจะมีหน่วงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาในการเล่นครับผม เพราะเกมแนว MMORPG มันไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่า มันจะ ping เยอะ ping น้อยนะ ไม่ใช่เกมยิงปืนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอล่าบอส ครบ 7 ตัวตรงนี้ก่อน ผมก็จะตีบอสไปเรื่อยๆ บอสตัวนี้เขาจะมีจำกัดวันหนึ่งเนี่ยได้ 10 ครั้ง แต่ว่าเราสามารถใช้การ์ดตัวนี้ในการเพิ่มจำนวนในการล่าได้ เราก็จะได้ไอเทมมาอ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมมีไอเทมอยู่ประมาณนี้ โอ้มีของสีทอง อ่ะมีของสีทองอยู่ไม่เยอะหรอก บางอันเนี่ยเราจะเอา option มันไปใส่จนหมดแล้ว ถ้าเราดึง option มันไปใส่อาวุธที่เราใส่อยู่ อาวุธหรือชุดที่เราใส่อยู่เนี่ย option ของไอเทมที่มันมีอยู่มันก็จะหายไปนะ <laughs> เป็นระบบเกมที่แปลกๆดีเหมือนกันนะ แล้วก็ล่าบอสไป ล่าบอสเพื่อที่จะหาไอเทม option เทพๆเพื่อที่จะย้ายมาใส่ ไอเทมที่เราใส่อยู่ แล้วมันก็จะมีระบบเซตนะครับผม ระบบเซตตรงนี้ เฮ้ยผมหาระบบเซตไม่เจอว่ะ <laughs> คุณผู้ชม มันจะเป็นระบบเซตเหมือนเกม Fire Saga นึกออกไหมที่เราจะต้องเก็บเซตในของเลเวลต่างๆ สีต่างๆ ให้ครบ 9 ชิ้นน่ะ แล้วพอเก็บกบ <laughs> พอกบอะไรนะพอเก็บครบอ่ะมันก็จะเพิ่ม stat ของเซตนั้นๆให้อ่ะเดี๋ยวผมลองหาก่อนแป๊บนึงนะเออนี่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 ตรงนี้เห็นปะเห็นปะนี่เลเวล1ชุดแสงจางเนี่ยนี่เห็นไหมถ้าเราใส่เซตพวกนี้ครบเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดฟังก์ชันพวกนี้ได้ก็จะได้ค่า stat เพิ่ม นี่เลเวล20 เสียงเบาแห่งสายลม อันนี้มันแปลแบบตรงตัวนะเราก็จะได้ stat เพิ่มเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยตอนนี้ผม อยู่ที่เซตนี้ครบเซตแล้ว ต่อไปผมก็จะเป็นเก็บเป็นเซตนี้แต่ต้องเลเวล40 ก่อน ตอนนี้ผมเล่นเป็น Assassin นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาชีพในเกมมันมีอาชีพอะไรไหมเดี๋ยวเราลองไปดูกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาชีพในเกม อันนี้คืออาชีพที่ผมเล่น น่าจะถ้าจะดูแบบง่ายๆเลยคือ Assassin ดาบคู่อะไรประมาณนั้น แต่เรามาดูอาชีพที่มี อาชีพที่มีตอนนี้จะมีอยู่ 4 อาชีพครับผมอ่ะอันนี้ดาบเงา นี่คือผมเล่น เป็นดาบคู่ ถ้าเป็นแปลเป็นไทยแบบว่า เป็นอะไรที่เรารู้จักกันก็น่าจะเป็น Assassin นักฆ่าอะไรพวกนี้มั้ง เน้นการโจมตีรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะฮะผมนี่เห็นไหมการเคลื่อนที่เร็ว การเคลื่อนที่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ speed AGI อะไรพวกนี้ แล้วก็โจมตีสูงมาก def ต่ำหน่อย ฟื้นฟูต่ำหน่อย ควบคุมต่ำนิดนึงนะฮะ เล่นยาก เพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้ movement ในการเล่นนะฮะ อาชีพต่อไปคือนักดาบ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลอะไรมากนักดาบนะฮะ ใช้ดาบเป็นดาบ 2 มือนะฮะ ผมเคยเห็นคนเล่นแล้วโคตรเท่นะดาบ 2 มือนะฮะ พลังป้องกันสูง Attack สูง แต่ว่า อันอื่นก็จะต่ำหน่อย อันนี้น่าจะเป็นสายออกแนวแทงนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นผู้ใช้เวทก็จะเป็นแนวพวก Warlock อะไรพวกนั้นใช่ไหมWarlock พวกใช้เวทแหละ เอาง่ายๆคือก็เป็นสายเวทนั่นแหละ ฟื้นฟูอ๋อ แต่ว่าจากที่ผมดูนะ น่าจะเป็นแนวเวท support มากกว่านะครับผม เพราะว่า Attack ไม่ค่อยสูง แล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยสูงสูงแบบสูงเต็มขีดเลย น่าจะเป็นแนว support นะผมระยะยิงไกลแน่นอนอยู่แล้วเป็นสายเวท เคลื่อนที่ก็ไม่ค่อยไกล ควบคุมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น่าจะเป็น support นะตัวนี้ ปกติเนี่ยบางเกมเนี่ยมันจะมี support กับเวทแยกกัน แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะถ้าจะเล่นเวทก็ต้องเป็น support อย่างเดียวอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วดูจากสัญลักษณ์ของอาวุธเนี่ยสัญลักษณ์ของอาชีพเนี่ยน่าจะเป็น support นั่นแหละ ต่อไปคือเขาแปลว่าอัศวินนะ แต่ว่ามันใช้ธนูก็จะเป็นนักธนูนั่นแหละ เอาง่ายๆ เป็นตัวผู้หญิง เกมนี้เลือกเพศไม่ได้ ตัวผู้หญิงเกมนี้ระยะยิงไกล attack สูง แล้วก็ควบคุมสูง โอ้ วูตัวเอ้ย ทำไมผมไม่เล่นตัวนี้วะ เฮ้ยผมว่าถ้าผมเล่นตัวนี้เนี่ย สบายเลยนะ โอ้โห ดูดิ attack เต็มขีด ระยะยิงเต็มขีด แล้วก็ควบคุมเต็มขีด แต่ว่าป้องกันก็จะต่ำหน่อย ฟื้นฟูเคลื่อนที่ก็จะต่ำหน่อย แน่นอนอยู่แล้วว่ามันยิงไกลนะ มันไม่ต้องเข้าไปแทงแต่ผมเล่นเป็นตัวนี้ ผมคิดว่ามันเท่ดีไง แต่ว่าเกมนี้เนี่ยใครที่ไม่ค่อยชอบเกมที่มันมีเอฟเฟกต์แบบโบ๊ะบะอะไรเงี้ยผมว่าเกมนี้เหมาะเพราะว่าเอฟเฟกต์เกมนี้เนี่ย มันมีนิดหน่อยนะครับผมแต่เอฟเฟกต์เอ้ยไม่ใช่การออก skill ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนว action นะคือเป็นแนวเข้าไปฟันเข้าไปแทงหรือถ้าเป็นพวกธนูก็จะเป็นแบบ การออกท่าทางในการยิงอะไรแบบนี้ผมคิดว่า ถ้าใครไม่ชอบเกมที่เอฟเฟกต์เวอร์เวอร์เกมนี้เหมาะมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปล่าบอสกันต่อเดี๋ยวเราล่าบอสจบเดี๋ยวผมมาผสมของให้ดูว่าระบบเกมเนี้ยมันแปลกใหม่ดีผมยังไม่เคยเห็นระบบเคยเห็นระบบที่ย้าย option ของมาใส่แต่เป็นเกมมิวแต่ว่าเกมมิวอ่ะมันจะย้ายมาใส่โดยที่จะมีโอกาสติดหรือไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วเราไม่สามารถเลือก option ได้แต่เกมนี้เลือก option ได้ที่ย้ายมาใส่นะโคตรเจ๋งเดี๋ยวไปล่าบอสก่อนล่าบอสก่อนเดี๋ยวเอาของมาเยอะๆเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคตอนนี้เราล่าบอสมาครบตามจำนวนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะย้าย option ให้ดูคือระบบเกมเนี้ยที่มันแปลกๆตานะผมก็จะทำให้ดู นี่ระบบย้าย option นี่ฮะ <coughs> นี่เห็นไหมเห็นว่าเนี่ยผม drop ไอ้นี่มาได้อาวุธนี้มาได้ ผมสามารถ เอา option ของอาวุธอันเนี้ยนี่มันเป็น option สีส้มสีส้มคือ option ของพลังแบบสูงสุดเลยระดับสูงสุด เราสามารถย้ายมาใส่ตรงนี้ได้ผมจะย้ายมาใส่สีขาวอันนี้ ปึ๊บย้ายปั๊บ ปั๊บเห็นป่ะมันก็จะย้าย option มาใส่อาวุธหลักของเราไอ้พวกนี้คืออาวุธหลักเห็นไหม แล้วเราก็เลือกดูว่าเราอยากจะย้ายอะไรนี่ตอนนี้อาวุธตัวนี้มันมี def 49 อยู่แต่อันใหม่ที่ผมได้มาคือ def 78 ผมสามารถย้ายมาได้ปึ๊บ เห็นปะมันอัปเกรดอาวุธแบบนี้เว้ยซึ่งแม่งโคตรล้ำผมบอกเลยระบบนี้แบบโอ้โห มึงคิดได้ไงอ่ะคือมันเคยมีในเกมมิว คลาสสิกอะไรสักอย่างแหละแต่ว่า ไอ้ระบบมันไม่ได้แบบนี้ 100% มันจะคล้ายๆนี้แหละแต่ว่าผมว่าระบบนี้โคตรดี นี่ HP 3196 ย้ายมาเลยอุ๊ย เพิ่มขึ้นมา96เองเหรออ่ะเพิ่มก็คือเพิ่มย้าย เนี่ย แหวน คือประเด็นเลยเวลาเราฟาร์มของมาเราหาแค่ของมันเป็นระดับ top ก็พอแล้วหลังจากนั้นเราก็ย้าย option มาไปฟาร์มของแล้วก็ย้าย option มาใส่ โคตรโคตรดีอ่ะ critical ย้ายไม่ได้เพราะว่า แหวนตัวนี้มี critical ที่สูงกว่าอยู่เราไม่สามารถย้ายตัวนี้มาได้ Attack ก็ย้ายไม่ได้เพราะว่า มันมี Attack ที่สูงกว่าสามารถย้ายได้แค่อันเดียวคือ crit level แต่ว่าผมไม่ย้ายหรอกเพราะว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ย้ายมันต่ำไป มันเสียดายตังค์ นี่ HP เพิ่มย้ายอันไหนเพิ่มเราย้ายไปหมดฮะ Attack เพิ่มย้าย โอเคอันไหนเพิ่มเราย้ายเสื้อปัญญาปัญญาไม่เอา ไม่มีปัญญาไม่เอาไม่ใช่ อันนี้ critical rate ย้ายดีไหมไม่มีอะไรน่าย้ายอ่ะอันเนี้ย แหวน ปัญญาไม่ย้าย ถ้าสีเขียวผมไม่อยากย้ายเปลืองตังค์เนี่ยถ้าเป็นสีเนี้ย ย้ายคุ้มค่าหน่อย สูงกว่าสีเขียวอ่ะเอาง่ายๆ อันนี้ไม่ย้าย เดฟย้ายอ่ะ ประมาณนี้ผมชอบมากระบบเนี้ยแล้วก็มีการฝังอัญมณี เคยเล่นไฟซาก้าไหม ก็จะมีการฝังอัญมณีเหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าไอ้เกมนี้เนี่ยแม่งระบบไหนดีอ่ะเอามาใส่หมดเลยเว้ยแล้วเอามาปรับปรุงเป็นของตัวเองอ่ะให้มันดีขึ้นอ่ะ ผมว่า work นะโคตร work เลยระบบเนี้ย ใครที่เบื่อเกมเก่าๆแล้วหรือว่า แบบบางเกมเราคิดว่าเอ้ยระบบเกมนี้ดีว่ะแต่เราไม่ค่อยชอบภาพมัน เอ้ยแต่ว่าแบบระบบเกมนี้ไม่ดีว่ะแต่เราชอบภาพมันอะไรเงี้ยลองมาเล่นเกมนี้เพราะว่ามันรวมระบบ รวมข้อดีของเกมต่างๆมาใส่ไว้ในนี้แล้วเราสามารถ enjoy ไปกับมันได้เนี่ยการอัพ อุปกรณ์อัพรับรางวัลซึ่ง ถ้าสายฟรีเนี่ยก็เล่นเพลินๆได้เลยแหละเพราะว่าของแจกเยอะอยู่เหมือนกันเห็นไหม ของแจกเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นของในสายฟรีแหละแต่ว่าถามว่าจะไปสู้เขาได้ไหม ก็คงจะสู้ไม่ได้แหละเนาะก็สายฟรีอะเนาะ ก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึง แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วจะสู้ได้หรือไม่ได้ ผมเล่นในสายฟรีอ่ะ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยระบบก็จะมีระบบ daily ที่เราแบบลง dungeon เอา EXP ลง dungeon เอาของเนี่ย dungeon รายวันก็จะมีให้เราลง อารมณ์เหมือนมิวนิวอารมณ์เหมือนมิวไอเนี่ย ดาบแห่งโลหิตหรือว่ามิวDark Epochal พวกเนี้ย มีระบบ daily ที่ให้เราลงแต่ละวัน คือ เราจะรู้ได้เลยว่าแต่ละวันเราควรจะต้องมาทำอะไรก็คือจะต้องมาลงนี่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 นี่นี่หมดปุ๊บจบ แล้วก็ไม่ต้อง bot อีกแล้วไม่เสียเวลา เนี่ยการ bot ก็ไม่ค่อยได้อะไรนะเนี่ยผมเอามาตีตรงเนี้ย เอามาปล่อยตีไว้ได้อยู่แหละ level up อยู่ในช่วงแรกแต่ว่าผมว่าหลังๆอ่ะมันไม่น่าจะต้อง bot แล้วน่าจะเดิน quest อย่างเดียว quest ก็จะมี quest หลัก quest รองให้เราเดินเหมือนกัน เห็นไหมก็จะมี quest เหมือนกัน ประมาณนี้เกมนี้สำหรับใครที่เป็น อยากหาอะไรใหม่ๆเล่นเนาะผมว่าลองเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ work อยู่นะเป็นแนวระบบเกมใหม่ๆนะครับผมให้เรา ลองมาเล่นกันได้แล้ว แต่ว่าแฟชั่นเกมนี้ไม่ค่อยเท่ว่ะ ผมว่าแฟชั่นเกมนี้ไม่ค่อยเท่นะแต่ใครที่อยากจะหาอะไรเล่นที่มันแบบแปลกใหม่ลองเกมนี้ได้ผมว่าแปลกใหม่นะเอฟเฟกต์ไม่ค่อยอลังการหรอกเกมนี้แต่ว่า เป็นแนวแอคชั่นอ่ะ ลองดูได้ลองดูได้โอเคประมาณนี้สำหรับเกมนี้ ลองโหลดดูได้นะเป็นของ X7 เกมนะไปละบ๊ายบาย